ท่าอะไรครับ
นี่ดูนะท่าเนี้ย Tigger ไม่รู้
แหนมเต้นด้วยเหรอโอเค Tigger เต้นให้ดูหน่อย
เอาเต้นเอาเต้น
Tigger เต้นให้น้าแหมดูก่อน
ให้เต้นท่าไหน เมื่อไหร่จะเปลี่ยนท่าเนี่ยลูก ก็ ก็แบบนี้ป่ะ กังนำกังนำกังนำ
เออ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 
กังนำทำไง เออ กังนำทำไง
Tigger บอกมันไม่เข้ากับเพลงอะ
เออมันไม่เข้ากับเพลงอ่ะเอาท่านี้ต่อไป อ่ะรำขวานต่อไป
เขาเต้นตามจังหวะระนาดเลยนะเนี่ย โอ้โห
มองซ้ายมองขวาได้ไหม คำตอบแม่ ก็ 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 ยากแบบนี้ ขำ
เอาเต้น
เอาใจ ไปกระเป๋า